ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพามาดูในส่วนของเครื่อง NMR ของศูนย์เครื่องมือวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์นะคะ ซึ่งเครื่อง NMR ของเรานะคะจะเป็นในส่วนของที่เราเรียกว่า NMR ห้าร้อย เมกะเฮิรตซ์นะคะ ก็จะมีองค์ประกอบหลักๆนะคะ ก็คือในส่วนของ ที่จะเป็นตัวในการที่จะผลิตสนามแม่เหล็กขึ้นมานะคะ และในส่วนนี้นะคะก็จะมี Sample Holder ซึ่งสามารถที่จะบรรจุ Sample ได้หลายๆ Sample ในเวลาเดียวกันเตรียมไว้ก่อนได้เลยนะคะ เมื่อเราจะทำการ run sample ต่างๆนะคะ เราจะต้องมีการเช็คความพร้อมของตัวอุปกรณ์ให้เรียบร้อยก่อนนะคะ ขั้นที่หนึ่งเลยนะคะ เราจะต้องมาเช็คดูในส่วนของที่เราเรียกว่า cryoprobe เนื่องจากว่าที่มหาวิทยาลัยนะคะ เครื่องรุ่นนี้เนี่ยจะมีในส่วนของ cryoprobe ซึ่งจะช่วยให้เราสามารถวิเคราะห์สารตัวอย่างที่มีปริมาณน้อยๆ แล้วก็ได้สัญญาณได้ดีนะคะ หรือว่าในส่วนของสารตัวอย่างซึ่งมีปริมาณปกติ แต่ว่าก็จะทำให้การตรวจวัดใช้เวลาสั้นลงนะคะ ตรงนี้เนี่ยก่อนใช้งานทุกครั้งนะคะ เราจะต้องสังเกตดูว่า ในกล่องของตัว Cryo Prodigy ตัวนี้นะคะ จะต้องขึ้น status ว่า cold นะคะ ถ้าสมมุติขึ้นว่า warm หรือว่ามีการบอกให้ refill หรือว่าเกิด error ขึ้นนะคะ จะต้องแจ้งเจ้าหน้าที่ที่ดูแลเครื่องก่อนที่จะทำการใดๆต่อไปนะคะ อีกส่วนหนึ่งที่จะต้องดูนะคะ ก็คือตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวที่ใช้ควบคุมอุณหภูมินะคะ ในกรณีที่เราไม่ได้มีการ run การทดลองซึ่งเป็นลักษณะของการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิในหลายๆ การทดลองย่อยนะคะ เราจะต้องเช็คนิดนึงนะคะว่า ตำแหน่งของตัว marker ตรงนี้นะคะ จะต้องอยู่ในตำแหน่งของที่เรียกว่า flush นะคะ แต่ถ้าสมมุติว่าเราต้องการที่จะทำการทดลองที่มีการปรับอุณหภูมิเพิ่มขึ้นหรือลดลงนะคะ จะต้องอยู่ในโหมดของรีโมทนะคะ ขณะเดียวกันเนี่ยเราก็จะต้องตรวจสอบนิดนึงนะคะว่าในส่วนของที่บรรจุลิควิดไนโตรเจนไว้ นั้นมีปริมาณของไนโตรเจนเพียงพอที่จะทำการทดลองหรือไม่นะคะ ถ้าในสภาวะปกติที่เรามีการ run sample ทั่วไป แล้วก็มีการ run ต่อเนื่องทั้งวัน เราก็ควรจะต้องมีปริมาณของลิควิดไนโตรเจนตรงนี้นะคะจำนวนอย่างน้อย แปด ลิตร แต่เนื่องจากว่าเพื่อความปลอดภัยของเครื่องเองนะคะ ปริมาณขั้นต่ำตรงนี้เนี่ยที่จะลงไปต่ำได้ที่สุดก็จะอยู่ที่ สามสิบสอง นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราบอกว่าเราจะ run ทั้งวัน นั่นก็คือเราก็ควรจะต้องมีตัวเลขอยู่ตรงนี้ขั้นต่ำสุดก็คือ สี่สิบ ค่ะ ส่วนตัวนี้นะคะไม่จำเป็นไม่ต้องเปิดนะคะ เพราะว่าจะเป็นตัวที่คอยควบคุม ในส่วนของตัวเครื่องกับคอมพิวเตอร์ซึ่งใช้ควบคุมในตัวของอุปกรณ์หลักค่ะ แต่ถ้าสมมุติว่ามีปัญหาอะไรนะคะ ก็ต้องแจ้งเจ้าหน้าที่ซึ่งดูแลเครื่องค่ะ อีกจุดหนึ่งนะคะ ซึ่งต้องระมัดระวังอย่างมากเลย จะเห็นว่าในห้องของ NMR นะคะ ทุกของทุกห้องนะคะ เขาจะมีการ mark ไว้บนพื้นตรงนี้เป็นเส้นสีแดง บริเวณเส้นสีแดงตรงนี้หมายถึงว่าภายในนี้จะมีสนามแม่เหล็กค่อนข้างสูง ดังนั้นเนี่ย ถ้าสมมุติว่าเรามีอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์หรือว่าแถบแม่เหล็กนะคะ จะต้องไม่เข้าไปอยู่ข้างในตรงนั้นนะคะ แต่ว่าโดยปกติแล้วเราควรจะต้องถอดอุปกรณ์ทุกอย่างตรงนี้ไว้ตั้งแต่ก่อนที่จะเข้าห้อง NMR ค่ะ การใส่ NMR tube ลงไปใน sample holder นะคะ จะต้องจับตรงส่วนของปลายของ tube นะคะ แล้วก็ค่อยๆใส่ลงไปโดยให้ tube มีการตั้งฉากนะคะ พอใส่ลงไปเสร็จก็จะต้องจดจำนะคะว่าหมายเลขของ tray ที่เราใส่ลงไปคือหมายเลขใดค่ะ หลังจากที่เราได้ทำการตรวจสอบในส่วนของฮาร์ดแวร์ในห้องเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปก็จะมาดูในส่วนของซอฟต์แวร์ ซึ่งจะใช้เป็นตัวควบคุมของเครื่องนะคะ เมื่อเราเข้ามาบนหน้าจอตรงนี้นะคะ สิ่งที่เราจะต้องเรียกขึ้นมาก็คือโปรแกรมซึ่งเรียกว่า Top Spin ซึ่งตอนนี้เนี่ยจะเป็นเวอร์ชัน สี่จุดหนึ่งจุดหนึ่ง นะคะ เราเลือกตัวนี้ขึ้นมานะคะ เราจะเห็นว่าจะมีไอคอนต่างๆ อยู่ข้างบนตรงนี้ ซึ่งเดี๋ยวเราจะทำไปเป็นขั้นๆนะคะ ขั้นที่หนึ่งเริ่มต้นจากการ create data set ตรงนี้เนี่ยพอเราคลิกไอคอนแรกขึ้นมานะคะ เราก็จะมีการเติมในส่วนของ name name ในที่นี้จะหมายถึงตัวของ sample เราเองนะคะว่าเราต้องการที่จะทำอะไร เช่นบางห้องปฏิบัติการเนี่ยจะมีการตั้ง sample name ไว้แล้วเป็น coding นะคะ ก็ให้ใส่ตามนั้น ซึ่งอย่างกรณีวันนี้นะคะ sample name ของเราเราจะใส่ว่าเป็น demo หนึ่งนะคะ หลังจากนั้นในส่วนของ experiment number นะคะ ตรงนี้เราก็จะใส่ หนึ่ง เช่นกัน จากนั้นเราจะต้องมาดูในส่วนของ directory นะคะ ตรงนี้เนี่ยจะเป็นการบอกให้เครื่องทราบว่าเมื่อมีการสร้างเออเราจะต้องสร้างโฟลเดอร์ไว้ของเซตข้อมูลนี้ไว้ตรงไหนนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องเลือกให้ถูกต้อง การทำของเราก็คือเราจะมาคลิกตรงนี้นะคะ คราวนี้เนี่ยโดยปกติแล้วเนี่ยมันก็จะมีอยู่หลายโฟลเดอร์ขึ้นอยู่กับ User ซึ่งใช้งานนะคะ โดยทั่วไปแล้วถ้าเป็น User ซึ่งไม่ได้ใช้ประจำนะคะ แต่ว่าใช้เป็นครั้งๆเนี่ยก็จะอยู่ในส่วนของ หกสิบสาม Service Data นะคะ แล้วก็ slash หกสิบสาม แล้วก็ NMR นะคะ เราจะต้องเลือกตรงนี้ให้ถูกต้อง หลังจากนั้นนะคะเราจะต้องมากำหนดพารามิเตอร์นะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยสิ่งที่เราจะต้องทำคือเรามาตรงในส่วนของ read parameter set นะคะ โดยที่คลิกเข้าไปที่ select พอคลิกเข้าไปที่ select มันก็จะมีพารามิเตอร์จำนวนมากนะคะ อย่างเช่นตอนนี้เรากำลังจะรันโปรตอน NMR และเนื่องจากว่าอุปกรณ์ของห้องปฏิบัติการที่มวลัยลักษณ์ เป็นแบบลักษณะของ cryoprobe นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะเลือกในส่วนของ ซี พี พี โปรตอน NMR ตัวนี้มานะคะ ไฮไลท์ตรงนี้เสร็จก็คลิกโอเคนะคะ หลังจากนั้นสิ่งที่เราควรต้องทำก็คือในส่วนของการเลือก solvent เราก็จะมาคลิกตรงช่องนี้นะคะที่เป็น Set Solvent Set Solvent ตรงนี้เราจะต้องเลือก Solvent ให้ถูกต้องตามกับ Solvent ที่เราเตรียม Sample นะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ย Sample ที่เราใช้เราเตรียมโดยใช้โคลโรฟอร์ม D นะคะ ซี ดี ซี แอล สาม เราก็จะเลือกตัวนี้ขึ้นมา อีกส่วนหนึ่งที่เราควรจะต้องทำนะคะ ก็คือมีการพิมพ์ในส่วนของ title เพราะตรงนี้เนี่ยจะเป็นตัวที่ช่วยเราเวลาเราปริ้นสเปกตรัมออกมานะคะ ข้อมูลของสารของเราก็จะอยู่ตรงที่หัวสเปกตรัมนะคะ อย่างเช่นเราบอกว่าอันนี้เป็นไอออน สมมุติเราก็โน้ตไว้นะคะว่าเป็นไอออนสาม Complex in ซี ดี ซี ดี ซี แอล สาม นะคะ การที่ระบุ solvent ไว้ด้วยตรงนี้นี่จะค่อนข้างมีประโยชน์นะคะ เพื่อที่ว่าเราจะได้สามารถใช้ต่อ หลังจากนั้นเราก็จะคลิกโอเคนะคะ พอเราคลิกโอเคเรียบร้อย นี่คือเราได้ create ในส่วนของ data set เรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นต่อไปเราก็จะมาไอคอนตัวที่สองนะคะ ก็คือในส่วนของ sample ในส่วนของ sample ตรงนี้นะคะ เมื่อเราดูเนี่ยเราจะเห็นว่ามันก็จะมี choice ให้เราเลือกหลาย choice นะคะ ซึ่งการที่เราจะเลือก choice ไหนเนี่ย เราควรจะต้องหันกลับไปดูในส่วนของตัวเครื่องอีกครั้งหนึ่งนะคะ ตัวแรกเลยที่เราจะต้องสังเกตดูนะคะ ก็คือในส่วนของไฟซึ่งอยู่ที่ตรง sample Auto Sampler นะคะ ว่าตรงนี้เนี่ยเป็นสีเขียวหรือไม่นะคะ ถ้าเป็นสีเขียวแสดงให้เห็นว่าภายในเครื่อง NMR ของเราใน probe นั้นไม่มีตัวของ NMR tube ค้างอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็สามารถที่จะเรียกเอา sample ของเราเพื่อที่จะใส่ขึ้นไปได้เลยนะคะ โดยที่เราจะคลิกในส่วนของ insert sample with sample changer นะคะ พอเราคลิกตรงนี้เสร็จมันจะให้เราบันทึกนะคะว่า sample ที่เราต้องการจะรันอยู่ที่ตำแหน่งที่ใดของในส่วนของ ตัว Auto Sampler นะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยเราได้ใส่ sample ที่เราต้องการจะ run ไว้ในตำแหน่ง ที่ สิบสี่ นะคะ เพราะฉะนั้น เราก็จะใส่เข้าไปว่า สิบสี่ นะคะ หลังจากนั้นเราก็จะคลิกโอเค อันนี้นะคะเราก็จะเห็นว่าเครื่องก็จะมีการหมุนเพื่อที่จะให้ตำแหน่ง สิบสี่ อยู่ตรงกับท่อนะคะ หลังจากนั้นก็จะมีการลิฟต์ตัวของ sample เองนะคะ เข้าไปเพื่อที่จะรอในการที่จะโหลด sample ลงไปในเครื่อง มันจะมีเสียงคลิกนะคะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยถ้าเราสังเกตดูที่ไฟตรงนี้นะคะ เราจะเห็นว่าเมื่อ Test Tube NMR Tube ของเรานะคะ ได้เข้าไปอยู่ใน Chamber เรียบร้อยแล้วนะคะ ไฟตรงนี้จะเป็นสีเหลือง เมื่อทำตรงนั้นเรียบร้อยนะคะ ขั้นถัดมาเราก็จะมาไอคอนตัวถัดไปนะคะ ซึ่งก็คือในส่วนของล็อก พอเราคลิกล็อกตรงนี้นะคะเราจะต้องเลือก solvent อีกครั้งหนึ่งถึงแม้ว่าเมื่อกี้เราได้เลือกไปแล้วนะคะ เมื่อกี้เราบอกว่าเราจะต้องสารของเราเราใช้โคลโรฟอร์มนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็เลือกตรงนี้ เวลาเราเลือกตรงนี้โปรดระมัดระวังนิดนึงนะคะ เพราะว่าบางครั้งเนี่ยบาง solvent อาจจะมีหลาย condition ของการ เช่นอาจจะมีสอง solvent รวมกันอยู่ในนั้นให้เลือกให้ถูกต้องนะคะ หลังจากนั้นคลิกโอเค ค่ะพอทำขั้นตอนนี้เสร็จแล้วนะคะ สิ่งที่เราจะต้องทำอีกอันหนึ่งก็คือ เราจะต้องเรียกหน้าต่างที่เรียกว่า Log Display ขึ้นมานะคะ ตรงนี้เนี่ยจะช่วยให้เราเห็นว่า ตัวของ โปรแกรมเองแล้วก็ในส่วนของฮาร์ดแวร์นะคะมีการสื่อสารกัน และระหว่างนี้เนี่ยเราจะเห็นว่ามันจะมีสัญญาณขึ้นลงนะคะ ส่วนที่เราจะมองดูว่าการล็อกเสร็จสิ้นหรือยังสามารถดูได้สองส่วนนะคะ ก็คือในส่วนของ Toolbar ข้างล่างตรงนี้ หรือว่าดูใน Windows ตรงนี้นะคะ เมื่อมันทำเสร็จเนี่ยมันจะแจ้งสถานะขึ้นมาว่าเรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งขณะเดียวกันเนี่ยถ้าเมื่อเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็จะเห็นนะคะว่าสัญญาณใน Windows ตรงนี้เนี่ยก็จะนิ่งเป็นเส้นเรียบๆหนึ่งเส้นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างตอนนี้นะคะเราจะเห็นว่าใน Windows ของเรานะคะ สัญญาณจะค่อนข้างนิ่ง เป็นค่อนข้างจะเป็นเส้นตรงนะคะ Toolbar ข้างล่างตรงนี้ก็จะเขียนว่า Lock Done ทำนองเดียวกันกับในส่วนของที่เป็น Windows ทางด้านซ้ายมือล่างตรงนี้นะคะ ก็จะเขียนว่า Lock Done เช่นกัน ดังนั้นเราสามารถที่จะทำ step ต่อไปได้นะคะ ก็คือการจูน เราก็จะคลิกตรงนี้นะคะ เราจะเห็นว่ามันจะมี choice ทั้งหมด สาม choice นะคะ ให้เราเลือกอันแรก ด้านซ้ายมือข้างล่างตรงนี้นะคะ เขาก็จะบอกสถานะว่าตอนนี้เครื่องทำอะไรนะคะ ตอนนี้เราจะเริ่มเห็นสัญญาณในตรง window หลักของเรานะคะ ก็จะมีสัญญาณซึ่งจะแสดงให้เห็นว่าตอนนี้เครื่องกำลังจัดการปรับนะคะ เพื่อจะให้ ตัวสัญญาณของเราสามารถอยู่ในตำแหน่งที่ดีที่สุดนะคะ เมื่อเสร็จแล้วนะคะ มันก็จะเหมือนเดิมค่ะ ก็คือ เขาก็จะแจ้งเราในส่วนของ toolbar ตรงนี้ แล้วก็ในส่วนของตรงนี้นะคะ อย่างตอนนี้ก็เขียนว่า job success นะคะ ส่วนตัวนี้ก็บอกว่าเรียบร้อยแล้ว และสัญญาณภาพเมื่อกี้ก็จะหายไป ก็แสดงว่าเราทำในส่วนของชูนเรียบร้อยแล้วนะคะ ในส่วนของ spin นะคะ โดยปกติเราไม่จำเป็นจะต้องทำ แต่ถ้าสมมุติว่าการทดลองของเรามีความต้องการที่จะให้เกิด homogeneous ของการทดลองเราก็สามารถที่จะทำได้ ซึ่งถ้าจะทำตรงนี้เนี่ยจะต้องระมัดระวังเรื่องความสูงของ solvent ในหลอดทดลองนะคะ ขั้นต่อมานะคะก็จะเป็นการชิม การชิมตรงนี้นะคะ ง่ายที่สุดก็เช่นเดิมค่ะ ก็ทำ auto shim นะคะ เวลาเราต้องการจะเช็คว่าตอนนี้เครื่องทำอะไรนะคะ ให้มาดูตรง window ทางด้านซ้ายมือด้านล่างนะคะ เพราะว่ามันจะแจ้งสถานะตลอดเวลานะคะว่าทำอะไรบ้าง ขณะเดียวกันเราก็จะเห็นว่าตรง log window ตรงนี้นะคะ มันก็จะมีการเคลื่อนไหวของสัญญาณด้วยนะคะ ซึ่งขั้นตอนนี้นะคะก็จะขึ้นอยู่กับสารของเรานะคะว่าเราเตรียมสารดีหรือไม่นะคะ ถ้าเราเตรียมสารไม่ดีนะคะ ก็อาจจะมีความยากในการที่จะชิมนะคะ ค่ะเมื่อ มันทำการชิมเรียบร้อยแล้วนะคะ ที่จริงเราสามารถที่จะตรวจสอบได้นะคะ ในส่วนของ บี เอส เอ็ม เอส Control Dashboard ตรงนี้นะคะ ก็คือคลิกขึ้นมาดูนะคะ เพื่อที่จะดูว่า ในการชิมตรงนี้เนี่ยเขาชิมในส่วนของ แกนใดไปบ้างนะคะ ถ้าเราคลิกไปคลิกไปที่ Auto ชิม เราก็จะเห็นว่าในส่วนที่มีการทำเรียบร้อยแล้ว ก็จะเป็นในส่วนที่ไฮไลท์ขึ้นมาเป็นสีเขียวนะคะ เมื่อชิมเสร็จนะคะ ขั้นต่อไปก็คือเราจะต้อง get proposal ขึ้นมานะคะ ก็คือ get proposal ตรงนี้เนี่ยก็จะมีอยู่สองอันนะคะ เราก็เหมือนเดิมค่ะ ใช้อันข้างบนนะคะ get proposal สำหรับ User ที่คุ้นชินกับการที่จะต้องพิมพ์ข้างล่าง ซึ่งเป็น ในส่วนของ Command ซึ่งเป็น Short Name นะคะ เราก็จะเห็นว่าทุกๆไอคอนที่เราคลิกไปตรงนั้นน่ะเขาก็จะวงเล็บในส่วนของ Short Command ให้เรานะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราต้องเรายังชินแบบนั้นอยู่เราก็สามารถที่จะทำได้นะคะ โดยที่พิมพ์ command เหล่านั้นลงไปที่ ในส่วนของตรงนี้นะคะ ซึ่งจะเป็น toolbar ข้างล่างนะคะ ตอนนี้นะคะ get proposal finish แล้วนะคะ ขั้นต่อไปก็คือ run นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราลองมาดูว่า run มีอะไรบ้าง เดี๋ยวก่อนนะคะ ก่อนอื่นก็คือห้ามลืม gain นะคะ เมื่อตอนที่ตอนนี้นะคะ get proposal finish เรียบร้อยแล้วนะคะ step ถัดไปไอคอนนะคะ ก็คือในส่วนของ gain นะคะ เราก็จะต้องคลิกเหมือนเดิมค่ะ ก็คือ receiver gain adjustment อาร์ จี เอ นะคะ ในส่วนของตรงนี้นะคะ เมื่อทำเรียบร้อย ตอนนี้นะคะ เขาก็จะบอกเราว่าสถานะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวพอเรียบร้อยแล้วมันก็จะบอกเราว่า job success นะคะ เราก็สามารถที่จะรันได้นะคะ ก็ start acquisition นะคะ
กินข้าว ไปสแกน
ตอนนี้นะคะมันก็จะทำการรันนะคะ แล้วก็ collect data ให้เรา ค่ะเมื่อเสร็จสิ้นตรงนี้แล้วนะคะ อันนี้เนี่ยก็คือ Data Collect เรียบร้อยแล้วนะคะ เขาก็จะแจ้งมาตรงนี้ว่า เอ บี เอส Finish นะคะ ซึ่งขั้นต่อไปในการที่เราจะจัดการในส่วนของตัว Data เราก็สามารถที่จะดึงออกจากตัวคอมพิวเตอร์แล้วก็ไปทำบนเดสก์ท็อปของเราได้ โดยที่ไม่ต้องใช้เครื่องในห้อง NMR อีกต่อไปนะคะ คราวนี้เมื่อเสร็จแล้วนะคะ จะมีอีกส่วนหนึ่งซึ่งบางทีเราควรต้องทำก็คือการที่เราจะต้องเรียก sample ของเราให้ออกมาอยู่ในตัว sample holder อีกครั้งหนึ่งนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราสามารถที่จะทำได้โดยที่เรามาที่ในส่วนของ sample ไอคอนที่สองนะคะ หลังจากนั้นเราก็ทำการ eject sample ก็คลิกนะคะ พอเราคลิกนะคะ Sample ก็จะถูกลิฟต์ขึ้นมาแล้วก็นำมาวางในส่วนของ holder เหมือนเดิมค่ะ